พอไม่มีเรียนหนูก็เบื่อ สุดๆเลยนะ
ใช่เป็นเหมือนพี่น่ะ จนช่วงปีสอง พี่แทบจะไม่ ไม่ได้อยู่ อ่าพี่แบบไม่ได้แบบอยู่ข้างนอกบ้านน่ะแบบว่า คุยกับเพื่อนภายในบ้านน่ะ พี่แบบว่า อ่ามีเรียน ที่ถึงโรงเรียนแล้วก็เข้าหอนอนอะไรอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าก็เลื่อนเลื่อนชั้นอยู่นะเน้นเน้นเรียนแค่วิสี่วิชาหลักนะ
ก็ มันไม่มีอะไรให้ทำแบบว่าเวลาหนูไม่ตรงกับเพื่อนๆด้วยแหละแบบว่า หนูก็ <laughs> อยู่เวลานี้น่ะใครใครจะตื่นอ่ะ
อืมแล้วรู้จักพี่ชันชัยหรือเปล่านะ
อ๋อรู้จักค่ะ
อ๋อ แต่ว่าได้เล่นกับพี่เขาแล้วใช่ไหมนะ
อ๋อใช่ค่ะพี่เขาก็ชวนไปนั่นไปนี่นี่แหละแบบว่าช่วงเวลานี้แต่ ตอนนี้หนูรู้สึกยังไม่อยากไปไหนไกลๆน่ะเขาจะไปตรอกกัน
อืม เพราะว่า พวกเพื่อนพี่ก็เล่นเวลานี้กันหมดนะเออก็ก็ยังไม่ออกยังไม่นอนกันในเวลานี้นะ
อ๋อใช่น่ะ
แต่หลังๆมาเดี๋ยวช่วงนี้พี่ค่อนข้างที่จะ อยู่ยาวได้นะ
ถ้าผมเจอเพื่อนแล้วก็นี่ไง เอาพี่มานี่ตรงนี้ก่อนก็ได้ฮะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อหวัดดีอะวอเตอร์
สวัสดีค่ะ
เอ่อ พอดีว่าผมไปซนมาก็เลยอยากได้อีปิสกี้นะครับ
ไปตายจริง ข้างๆนายนั่นรุ่นพี่เหรอ
อ่า รุ่นใช่อะรุ่นพี่ใช่เขาสภาพไม่ดีเลยอะ
รุ่นพี่นาย
ใช่เขาพา
ไม่อะทำทำให้วอเตอร์น่ะแบบว่ารักษาให้วอเตอร์น่ะอีพิกกี้ให้วอเตอร์
เออให้ให้พี่เขาก่อนอ่ะให้พี่เขาก่อน
ให้วอเตอร์ก่อนน่ะ
ภูมิบัตรอยู่นั่นด้วยซ้ำพี่แอดเรียนาอยู่ตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวฉันแบบว่าทำเองน่ะ เห็นไหม เขาบอกให้ฉันมานี่ไม่รู้น่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวบอกให้อ่ะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงจะแบบว่า รักษาดีๆนะใช่ไฮเซน
ค่อยๆทำ
ไอเมอร์สวัสดี
หรอแสดงว่าที่เธอกำลังจะพูดว่าก็คือผู้บำบัด
ใช่
เลือกวิธีการรักษากับบุคคลบุคคลที่ตัวเองไม่ชอบแบบนั้นถูกต้องหรือเปล่า
คือ อืม
เออ น่าแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะไฮเซน
เข้าใจแล้วล่ะ
ว่า ถ้าเป็นฉันฉันก็คงจะเลือกแบบว่าวิธีให้นาย ใช้ฟลูออร่าอย่างเดียวนะใช่เพราะฉันขี้เกียจใช้อย่างอื่นอืม
แล้วถ้าเธอเป็นคนรักษาฉันวันนั้นเธอจะทำอะไรนะ
แค่ได้ฟลูออร่าไงให้นายแบบว่าใส่เฟือก
แค่แค่แค่จะมาบอก
แล้วน้ำยาปลุกกระดูกล่ะ
ก็จะให้กินนิดนึงว่ามันแตกใช่ไหมล่ะ
ใช่เนี่ย
นี่ก็ต้องกินอยู่แล้วนะไฮเซนเพราะว่ากระดูกในมันหักมันแตกแล้วนะต้องปลูกใหม่
และเหตุผลในการเอากระดูกฉันไปล่ะคืออะไรเดี๋ยวแค่อยากแกล้งเล่นๆน่ะ
ตอนไหนฉันไม่ได้เป็นคนทำนะตอนนั้น
บทเขาจะยังไม่ว่างนะใช่
ก็รู้นะแต่คิดว่า
ต้องไปถามศาสตราจารย์ที
ฉันก็แค่อยากรู้ตามหลักของผู้บำบัดแล้ว
ให้พี่เขาก่อนก็ได้นะ
ไม่เอาเอาให้วอเตอร์ก่อนนะ
ไปข้างนอกเถอะใช่
กระดูกหัก
ฉันต้องมาขอความช่วยเหลือเด็กปีหนึ่งเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้อีพิสกี้กันหรอเขาเถียงกันอยู่เขาเถียงกันอยู่ที่แรกหนูว่าจะให้พี่แอดรีนาทำให้ที่ได้ฉันจะให้พี่แอดรีนาแบบว่าอีพิสกี้ให้เพราะว่าผู้บำบัดค่อนข้างจะมีแบบว่าอีพิสกี้ขั้นสูงอ่ะแต่เหมือนพี่เขาจะติดอยู่เพราะฉันต้องทำให้ใครก่อนนะ
อืม
ทำให้วอเตอร์ทำให้วอเตอร์ก่อนทำให้วอเตอร์
ก่อน
ทำให้วอเตอร์นะ
อีพิสกี้ได้ดีขึ้นบ้างไหมอ่ะ
ครับดีขึ้นอ่ะตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ห้าสิบอ่ะ
ไปซนที่ไหนกันมา
แต่พี่เขาอ่ะเหลือห้าน่ะพี่เขาไล่ใส่เธอทำไมอะ
<laughs> ฉันก็งง
ไม่ไม่โดนวอเตอร์เหรอ
พี่ พี่พี่ไล่ใส่หนูทำไมอ่ะ
ฉันไล่แบบว่ามันฉันเล็งไปหาวอเตอร์อะมันโดนเธอเหรอ
ใช่
โทษทีนะ
โอเค
วอเตอร์สุขภาพเท่าไหร่อะตอนนี้อ๋อห้าสิบ
อีพิสกี้เนี่ยติดทุกดอกหนูแม่งเก่งว่ะ
เจ็ดสิบแล้ว
อีพิสกี้โอ้โห
ไม่โดน
อ๋อนี่แหละคือฉันไม่ค่อยชอบคาถานี้ด้วยซ้ำเพราะฉันไล่แทบไม่ติดน่ะ ขอร้องล่ะวอเตอร์คราวหลังอย่าไปซนล่ะ ใครบอกให้นายซนล่ะ
อ่า ไม่ใช่ว่าพี่พาผมไปตรงนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่อย่าโยนความผิดให้ฉัน
ไปตรงไหนกันมาน่ะ
ฉันไม่เคยพานายไปทำอะไรแบบนั้นนะ
ไปใต้สะพานที่ไปทางตึกแดงอ่ะ
ไม่ใช่ฉัน
อีปิสกี้
<laughs>
โหดูเผลอกดตีว่ะช่าง
อีพิสกี้
ไม่โดน
เมื่อกี้เดี๋ยวเหมือนฉันจะ ตั้งสมาธิพลาดไปหน่อยอ่ะ ต้องรออีกสักพักเลยอะ
โอเคอ่ะ ฉัน วิสกี้ของตัวเองแล้วอ่ะ
อีพิสกี้
ของพี่เป็นไงบ้างสุขภาพ
สุขภาพฉันหกสิบแล้วน่ะ
พี่ครับ
อืมฉันได้พลาดไปครั้งหนึ่ง เหมือนฉันจะเสียสมาธิไปนิดหน่อยอ่ะ
ไม่โดนอีกแล้วพี่
ไหนไม่ดู ฉันแบบว่าเล็งกลางตัวนายเลยนะ กลางตัวนายเลยนะเฮ้ย ฉันเกลียดคาถานี้ที่สุด
คนไหนคนนี้ใครอ่ะ พี่น้องของพี่บาทอรี่ไง พิสกี้
เอ่อนั่นรุ่นพี่ซันชายหรือเปล่า
รุ่นพี่อีพิสกี้ให้หน่อย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าน่ะ
ให้สองคนนี้อ่ะ
คนนู้นก่อนเลยครับ
คนนู้นก่อน
ไปทำอะไรกันมาน่ะ
คนนู้นก่อนเลยครับ คนนู้นเขาพาผมซนครับ
อ้าวโบยกันนี่
อ้าวไม่โดนน่ะ แล้วไปทำอะไรกันมาน่ะ
คือรุ่นพี่คนนี้พาผมไปโซนที่สะพานทางไปตึกแดงนะครับ
ไม่ใช่คนคนนี้เขา พาผมซนนะ
แต่ว่ารุ่นพี่เหรอ
ใช่ฉันรุ่นพี่นะ
ใช่ครับ ปีสามนะครับ
แบบว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วมั้ง
เธออยู่ปีสามใช่ไหม
ใช่น่ะ
ฉันไม่ค่อยแบบว่ามีบทบาททางสังคมเท่าไหร่นะ
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะครับ
ก็วันๆฉันไม่ทำอะไรฉันนอนอยู่ในบ้านอย่างเดียวอะ
แบบว่ามาเรียนอย่างเดียวใช่ไหมน่ะ
ไม่ติดด้วยซ้ำ
ไม่เรียนอะ
ไม่เรียนด้วยเหรอ
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ฉันเกือบซ้ำชั้นด้วยซ้ำน่ะเกือบสองจุดห้าน่ะ
โดนน่ะ
โอ้ผมผมเก้าสิบแล้ว
<laughs>
ผมเริ่มสุขภาพดี
อ่าถ้าอย่างนั้น ยังไงดีล่ะเนี่ยกระแสพลังเวทไม่ดีเลยน่ะ
พี่ อีพิส
โอ้แต่ร้อย ร้อยเต็มแล้ว
โอเคน่ะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแบบว่าไปจัดการเองก็ได้นะ
ไล่ให้พี่คนนี้ด้วยนะครับ เขาเขาแค่เขินนะครับใช่
ไม่เป็น
เขิน
ไม่เป็นไรนะ
เป็นน่ะใช่
พี่อย่าเขินสิพี่
ตอนแรกเหลือแบบว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหลือห้าไม่ใช่เหรอ
เหลือห้า
อ่ะ
ใช่
ใช่
แบบนี้ต้องเข้าห้องบำบัดอ่ะ
ไม่โดนเลยน่ะ
ตัวฉันน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะ
หรือเขาจะหนีหรือเปล่านะ พี่ไล่ใส่ตัวเองพี่อย่าไล่ใส่ผมนะ
ฉันพยายามอยู่นะ
เอาเหอะว่ะ
เนี่ยฉันไม่เคยไล่ใส่ตัวเองติดนานๆทีอะนะ ฉันเกลียดคาถานี้ที่สุด
อืม
เหมือนกำลังดูประลองเวทเลยอะ
ใช่เลยน่ะ
ประลองเวทอีปิสกี้
จริงๆถ้าพี่สัญชัยอีพิสกี้ให้แต่แรกก็ไอ้นั่นแล้วอะแบบว่า
โอ้ดีขึ้นแล้วนะแบบว่าเต็ม
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
แบบว่าเต็มที่แล้วนะขอบคุณ
ขึ้น
โอเคน่ะ
มากนะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นตั้งแปดสิบอะ
เธอเป็นผู้
ผมโดนพาไปซนนะครับใช่
บำบัดเหรอ
อ่ะใช่ฉันเป็นนักเรียนบำบัดน่ะ
ทำไมถึงแบบว่า โอ้ไม่น่าล่ะขอบคุณนะ
ทีหลังไม่ต้องพาผมทำแปลกๆอีกอะ
โอเคน่าจะดีขึ้นแล้วนะ
ไม่นายเป็นคนชวนฉันด้วยซ้ำนะวอเตอร์
โอ้โห
ไปทำกัน
แต่
โบยกันสุด
ยังไงทำไมถึงเหลือแบบว่าบาดเจ็บกันขนาดนี้อ่ะ
เธออยากรู้ไหมล่ะมานี่เลย
อืม
อยากรู้ไหมล่ะ
ไหน
ตอนลงจอดลงจอดที่ไหนน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเธอพวกเธอก็รู้นะ
ฉันขอ
แล้วจะพาเธอไปทดลองนะ
หนูขอขี่ไม้กวาดเองก็แล้วกันอ่ะปลอดภัยสุดแล้วอ่ะ
ฉันรู้ว่าเธอปีสามอะเธอไม่ต้องบอกแล้วนะฉันมองแล้ว อยู่ทางนี้
อืม
อยู่ทางนี้น่ะ
อะไรน่ะ
เนี่ยตรงนี้น่ะเธอเธอเข้าไปน่ะ
กูจะนำทางตรงนี้เหรอ
ใช่ลายเป็นอีน่ะ
โอ้โห เอาว่ะ ไม่ได้กินพี่น้อง Accio Annabelle โอ้ย fuck fuck you bitch สบายน้องพี่ว่ายน้ำเป็น แต่กูขึ้นยังไง What the fuck Accio Annabelle
เป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรอ่ะฉันว่ายน้ำเป็นอ่ะใช่โอ้ย
เออ
ฉันลืม
ขึ้นมาก็ได้อะ
นี่มันแย่ชะมัด ให้นายขี่ไม้กวาดเหรอ
ใช่
หรือเปล่านะ
ขึ้นได้หรือเปล่า
ขึ้นได้น่ะแป๊บนึงน่ะ
กว่าใครไม่รู้อะแต่ขโมยมา
ตัวทีวอเตอร์ <laughs> อย่าอย่า
ว่าขี่ไว้เหนือน้ำดีกว่านะ
หนูทำอะไรวะอ๋อใช่แป๊บนึง
Let's go ครับ Let's go ครับพี่
รู้ทางกลับใช่ไหม
แน่นอนอะ ว่าไปวันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลย
ฉันไม่ไว้ใจนายขี่ไม้กวาดเลยสักนิดเดียว
ถ้าตรงถ้าไม่ใช่ตรงนั้นฉันก็โอเคอะ แต่นี่ไม่ใช่ไม้กวาดฉันนะ
ใครมาจอดทิ้งไว้
ไม้กวาดใครก็ไม่รู้อะ
อ่ะ
ไอ้เมื่อไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหม
หนูเจ็บน่ะใช่
คิดน่าจะโดดลงน้ำด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปได้เวทกันต่อ
พี่พาเพื่อนผมเจ็บนะ
<laughs> เป็นไงน่ะเธอรู้หรือยังน่ะเป็นยังไงน่ะ
ฉันว่านั่นคือที่ที่เอตินจอดอะ
<laughs>
ฉันว่านั่นคือที่ที่เอตินลงไปแน่เลยอะ
ก็น่าจะใช่อ่ะ
เราพูดอะไรนะ โอเคมีคนรออยู่ในโถงน่ะ
โอ้ ไม่เคยติดสักที
แล้วหนูจะได้อีพิสกี้ไหม ในวันนี้
คนนี้ยังไม่รู้จัก
ทุกคนได้พูดอะไรกันปะหนูหนูหูดับแล้วเนี่ย อ๋อขอบคุณนะคะพี่แคดีน่า
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ รุ่นพี่
เธอไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะ
ก็ว่ายอ่ะ ได้ฉันว่ายน้ำเป็นไม่เป็นไรหรอก
แต่พี่ขอตัวก่อนนะไอ้เมื่อนะ
อ๋อได้เลยค่ะไว้เจอกันอะ
ไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกัน
หายไวๆนะหายไว
หายหาย
เอ๊ะ
โอ้โห
ไม่ใช่คนละคน
เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะไม่มีคนอยู่ในโถงอาหารไหมนะ
กี้ตอนตกน้ำอ่ะฉันได้อืม คำพูดเธอช่วยไว้อีกแล้วใช่
ก็ดีแล้วอ่ะ ถ้าเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็คงจะตกใจอ่ะ
เจอหรือเปล่า
ไม่เจอนะ
ผมว่าเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่านะใช่
อยู่ใน
อยู่ในบ้านคนเดียว
เพื่อน ใช่เพื่อน มี
อีกสองใบ
เอ๊ะเดี๋ยวไปนึงนะ ใช่
เดี๋ยวแจำชื่อรุ่นพี่คนนั้นไว้ หนูมี <laughs> หนูมีเวทโจมตีเมื่อไหร่โดนคนแรกเลย โอ้ หืม เพิ่งเข้ามานั่งเอวเก็บอาหารแหละสภาพอ่ะ
ไปประจำจุดสาย
เพื่อนนายก็ติดซนด้วยเหมือนกันอ่ะ
ว่าไอเมอร์เพื่อนเพื่อนพี่ยังอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
หนูไม่มั่นใจน่ะ
แบบว่าเลขจดหมายฉันเก้าสี่แปดหกหกหกนะแต่ว่าฉันต้องขอตัวก่อน
เก้าสิบ โอเคนะของของฉันเก้าเก้าห้า
ไว้เจอกันนะ
โอเคนะ เก้าสี่แปดเก้าหกหก จำไม่ได้ด้วยซ้ำ เก้าสี่แปดเก้าหกหก
ของไอเมอร์ก็ได้อะ ไอเมอร์น่าจะรู้อะ
อืม
เดี๋ยวค่อยถามอีกทีตอนเจอกันอีกทีก็ได้
เลขจดหมายของพี่ซันชายอะ
แล้วค่อยถามตอนเจอกันอีกทีก็ได้
แต่อีกทีตอนไหนอะ
ไม่ ก็ถ้าเจอกันในอนาคตค่อยเจอกันนั่น
ในอนาคตเหรอ
แต่ฉันจำได้เมื่อกี้อยู่เก้าสี่หกเก้าสามเจ็ด
พี่จดไว้เลยอะ
จดไปแล้วน่ะ แล้วค่อนข้างแบบจดไว้น่ะ เช็คก่อน
เก้าสี่แปดหก เก้าสี่แปดหกหกหกด้วยซ้ำ
อะ อะไรนะ
เก้าสี่แปดหกหกหก
พี่กำลังสร้างความจำไม่ดีให้กับไอเมอร์หรือเปล่าเนี่ย
จะจำได้ยังไงเนี่ยเป็นเก้าเก้าสี่หกเก้าสามหกเนี่ย <laughs> จะต้องแก้แป๊บหนึ่ง แก้เรียบร้อยแล้วน่ะ แก้ในหัวสมองอะ
ทำไมพี่ไม่จดล่ะครับ
ก็ จดไว้ในหัวสมองไง เอ้ย เข้าบ้านกันเราเข้าบ้านกันดีกว่าเข้าบ้านกัน
เข้าบ้านกันใช่เข้าบ้านกันนะ
เอาแล้วแล้วเพื่อนนายไม่เข้าชวนเพื่อนนายเข้าเลย เข้าบ้านกัน
ผมว่าไม่ใช่
วอเตอร์เข้าบ้าน เราเข้าบ้านกันดีกว่าวอเตอร์
ผมว่าแปลกๆอ่ะ
แปลกๆเลยน่ะ
อืม
อะไรน่ะ ก็ฉันอยู่ปีก็ฉันอยู่บ้านเดียวกับนาย ไปกันเถอะ
จำไม่
ไปกัน
โอ้โห
อื้อหือ
ไกลเลยอ่ะ
พอ <laughs> นายนายตาบอดอ่ะไปกันเถอะ ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนสภาดุน่ะ
โดนแน่
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
ไปเจอกันครับ
ทั้งสองคนไว้เจอกัน
ขอให้หลับฝันดีจันทราสวัสดิ์
โอเคน่ะมานี่น่ะเดี๋ยวฉันจะแบบว่า บอกฝันดีแบบสไตล์บ้านฉันให้ฟังน่ะ
เอ๊ะ
ฝันดีนะจุ๊บมั่ว ชอบอ่ะดิ
อะไรจุ๊บม่วมวะ <laughs> อยู่ไกลๆสภาพ
เมื่อกี้เธอชี้อะไรอ่ะ
เปล่าอะ
โชว์สเต็ป
อบอุ่น แป๊บหนึ่ง อบอุ่น อบอุ่น อบอุ่น
เข้าไปได้เลย
ยอด เธอนี่สุดยอดจริงๆอ่ะ
แต่เหมือนช่วงนี้ประตูไม่ค่อยฟังฉันเท่าไหร่เลย
แค่เปิดได้ก็สุดยอดแล้ว วันนี้เป็นไงบ้างอะ
ก็ ปวดหัวดีน่ะใช่
เอ๊ะ
อืม นายจะไปเข้าหอนอนเลยหรือเปล่า
อืมใช่เธอจะ เอ่อเข้าหอนอนด้วยเปล่า
ฉันว่าก็น่าจะเข้าแล้วล่ะ
อืมพักผ่อนบ้างแหละใช่
อืมฉันไม่มีอะไรทำน่ะใช่ฉันก็เลยไปนอนดีกว่า
ดีแล้วอ่ะ
อืม
อ้อ
จันทราสวัสดิ์ หืม
เมื่อกี้ฉันไป หอนาฬิกามาฉันเจอ เส้นผมอ่ะ ผมสีบลอนด์
นายขึ้นไปหอนาฬิกาเหรอ
อืม
แล้ว เจอแค่เส้นผมเหรอ
ฉันจำรายละเอียดไม่ได้แต่ผมสีบลอนด์ เลือดแล้วก็อะไรสักอย่าง
นายเจอเศษกระจกหรือเปล่า
เออใช่
บนหอนาฬิกาเหรอ แบบว่า
อืม
อืม นายจำทางขึ้นไปได้หรือเปล่าอ่ะ
จำได้
มันอยู่ตรงไหนนะ
จะไปเหรอ
อืมถามไว้นะ
ตึกเรียนอ่ะ
ตึกเรียน
ใช่
ตึกเรียนทางไหนอะ
ตึกเรียนที่เราไปเรียนปรุงยา ขึ้นไปนิดหน่อยอืม ฉันนึกภาพไม่ออกแต่ว่าฉันพาไปได้
ตอนนี้ไม่น่าเหมาะแหละ
อืม เอาไว้วันหลังเดี๋ยวพาไปอะ
อืม จันทราสวัสดิ์อะ
จันทราสวัสดิ์
เอาแหละนี่คือน่าจะสามที่แล้วมั้ง วันนี้ครับเชฟก็ไปนอนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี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  ไปนอนแล้ว ครบสิบสองชั่วโมงแล้วผมต้องไปนอนอีกสิบสองชั่วโมงบ๊ายบาย